ประเด็นคือมีครอบครัวหนึ่งลงรูปน้องชายเอาไว้ แล้วก็วิงวอนขอให้สื่อช่องไหนก็ได้ที่มาเห็นช่วยตามให้หน่อย แล้วเรื่องนี้วันนี้ทีมข่าวช่องแปดเราจะตามให้ เขาบอกว่าเปิดภาพน้องตอนมีชีวิตขึ้นมาหน่อย เขาบอกว่าน้องไมโลขอให้หลับให้สบายนะ
ค่ะ
แล้วน้องเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย ครอบครัวเนี่ยกำลังบอกว่าน้องเนี่ยตายไป แต่ว่าครอบครัวยังไม่ได้รับความยุติธรรม ถามว่าเกิดอะไรกับไมโลคนนี้ เขาบอกว่าตัวไมโลเองอ่ะคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศรีสะเกษไมโลถูกยิงนะครับคุณผู้ชมครับ โดยเบื้องต้นกระสุนตัดขั้วหัวใจ แล้วน้องเสียชีวิต โดยเบื้องต้นน้องไมโลหรือน้องพานุวัฒน์เนี่ยนะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปดูหมอลำเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งครึ่งของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนหลังจากเรื่องนี้ปรากฏทีมข่าวช่องแปดเราเข้าไปดูเรื่องนี้ให้ฮะตัดภาพสลับกลับไปยังบริเวณจุดที่น้องไมโลไปดูหมอลำหน่อย เพราะเขาบอกน้องขับรถมาแล้วโดนยิงฮะกระสุนตัดขั้วหัวใจแต่คดีไม่คืบ ช่องแปดของเราไปที่วัดโพช่างหม้อเป็นวัดที่น้องไมโลกับเพื่อนๆไปดูหมอลำทีมข่าวช่องแปดได้กล้องวงจรปิดมา นี่น่าจะเป็นปฐมบท โอ้โหมืดมากขอดูวงจรปิดเลยดีกว่าเขากำลังสงสัยว่าน้องไมโลอันนี้ด้วยความเคารพนะตามข้อมูลบอกว่าน้องไมโลไปเที่ยวงานหมอลำแล้วน้องเต้น
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
แล้วประเด็นก็คือจังหวะที่น้องเต้นเนี่ย คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเหมือนน้องเนี่ยจะให้กล้วยหรือไม่กับวัยรุ่นต่างถิ่น นี่มันก็ภาพเล็กมากเลยนะ
คือคือเหมือนน้องยกมือยกไม้ขึ้นด้านบนนะคะคือเป็นท่าวัยรุ่นน่ะแต่คราวนี้ก็เลยเป็นข้อสงสัยว่าเอ๊ยยกมือยกไม้ชูมือชูไม้ไปมาเนี่ยแจกของลับหรือเปล่า
เออ อืม อ๋อ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วอาจจะทำให้วัยรุ่นที่มาดูหมอลำคิดว่าไมโลให้ของลับก็เลยยิงทิ้ง
ค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะยกไม้ยกมือแล้วก็เต้นเดินหน้าถอยหลังหมุนตัวอะไรทำนองนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ อืม มันก็คือท่าเต้นปกติใช่ไหมถ้าดูตามภาษาวัยรุ่น
ค่ะ
แต่นี่อาจจะเป็นการเข้าใจผิดจากท่าเต้นว่าเป็นท่าแจกกล้วยหรือไม่ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับผู้ชมฮะก็เลยมีการยิงน้องหลังจากหมอลำจบ นี่เป็นคลิปสุดท้ายนะฮะที่ทีมข่าวช่องแปดได้มามันจะมีนอกจากน้องเต้นหน้าหน้าเวทีหมอลำจะมีวงจรปิดอีกใช่ไหมหลังจากเลิกงาน
ค่ะ อันนี้เป็นหน้าห้องน้ำค่ะคือเดินจากเวทีหมอลำมาแล้วไมโลก็มายืนอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำแล้วก็สันนิษฐานกันว่าซ้ายมือไกลๆตรงหัวมุมอะค่ะตรงที่มีรถเปิดฝากระโปรงข้างหลังเนี่ย
อ๋อนี่ไมโล เออเออ ครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุหรือเปล่าแต่เนี่ยค่ะเป็นเป็นตอน
นี่คือก่อนโดนยิง
ก่อนโดนยิงแล้วเดี๋ยวจะมีภาพกล้องวงจรปิดตอนที่น้องไมโลซ้อนท้ายเพื่อนซ้อนสามนะคะเดี๋ยวเอาอีกภาพหนึ่ง
และ อืม เหมือนโดนยิงทิ้งถนนเลยเหรอเมย์
ค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มารับและไมโลนั่งรออยู่ที่เนี่ยเห็นไหมคะนั่งรออยู่ที่ริมถนนเพื่อนมากันสองคนแล้วสุดท้ายไมโลก็จะขึ้นซ้อนสามที่ด้านหลังแล้วก็ด้วยความที่อยู่ด้านหลังเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าก็เลยทำให้พอโดนยิงก็เลยโดนเข้าที่น้องไมโลเนี่ยนะคะ
อ๋อ แต่ว่าจะไม่มีเวทีตอนโดนยิงใช่ไหมนี่นี่ฮะอัดสามมาอ๋อ
ใช่ค่ะเนี่ยเนี่ยออกจากออกจากวัดแล้วค่ะ แล้วหลังจากนี้ถึงจะโดนลอบยิงค่ะอันนี้เป็นภาพสุดท้ายก่อนเนี่ยค่ะภาพสุดท้ายตอนที่ขี่ไปค่ะ
เอ้ย อันนี้คือโดนยิงยังยังใช่ไหม
ยังค่ะยังค่ะนี่ขี่ไปกับเพื่อนค่ะ
นี่หลังจากนั้นน้องเสียชีวิต คุณผู้ชมครับถ้าให้ดูไทม์ไลน์ของชีวิตน้องเพราะครอบครัวบอกว่าไม่อยากให้เด็กคนนี้ตายฟรีไมโลโออายุสิบหก
ค่ะ
นี่ฮะมันทีมงานเปิดอันนี้ฮะไทม์ไลน์ก่อนสี่ทุ่ม โดยเบื้องต้นเนี่ย ประเด็นคือของไมโลเองอ่ะคุณผู้ชมครับก็คือไปดูหมอลำตอนสี่ทุ่มใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้วันที่ยี่สิบสามเมษาเป็นยังไงต่อครับเมย์
วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะหลังจากนั้นนะคะตอนตีหนึ่งเขากำลังจะกลับบ้านแต่หลังจากนั้นตีหนึ่งครึ่งน้องไมโลก็ถูกยิงเสียชีวิตหลังจากเพื่อนขี่รถมารับออกมาจากงานวัดค่ะ
นี่ นี่ แล้วชีวิตน้องไมโลที่น่าสลดหดหู่พี่กับน้องตายหมดแล้วนะครับถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวไมโล คุณผู้ชมดูนะฮะ ประเด็นก็คือว่าไมโลเนี่ยถูกยิงตายวัยสิบหกวันที่ เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงวันเดียวกันเลยอะ
แต่คนละปีแค่นั้นเอง
ไม่แต่วันเดียวกันเลยเปิดผังขึ้นมาเต็มจอหน่อยสิทีมงาน
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูข้อมูลนะฮะ วันเดียวกันเลยพี่น้องตายฮะ
ค่ะ
แต่มันคนละปีใช่ไหม
ต่างกันหกปีเพราะว่าพี่สาวของน้องไมโลก็เสียชีวิตวันเดียวกันคือ
โอ้ย
ยี่สิบสาม เมษายนจากอุบัติเหตุแต่ว่าน้องไมโลเสียชีวิตจากการถูกยิงค่ะ
คุณผู้ชมครับและที่สำคัญก็คือครอบครัวของไมโลเนี่ยเขาเรียกร้องมาให้ไมโลต้องตายฟรีเพราะว่าไมโลเองเนี่ยคือ เอาจริงจากท่าเต้นให้ความเป็นธรรมน้องน้องก็เต้นวัยรุ่นปกติถูกไหมเนี่ยถ้าเปิดภาพเต้นเมื่อกี้ขึ้นมาน้องทำงานเลี้ยงตัวเองนะครับแล้วส่งให้พ่อแม่อะเด็กสิบหกนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่อยู่ๆต้องมาตายเพราะกระสุนปริศนา วันนี้คนเป็นแม่หัวใจคงจะแตกสลายเลยเราได้เจอแม่น้องไมโลนะครับก็คือคุณวรันคุณแม่บอกกับเราเนี่ยนะครับบอกว่าเอาจริงเหตุการณ์ทั้งหมดลูกไม่ได้มีปัญหากับใครก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันน่ะเพราะว่าครอบครัวนี้ทั้งพี่ทั้งน้องไปหมดแล้วนะฮะ ลูกยังโทรศัพท์มาหาเลยตอนเย็นบอกว่าจะออกไปข้างนอกแล้ววันนั้นเนี่ยแม่ยังบอกให้ลูกมันเหมือนกับลมแรงลูกระวังฝนหน่อยนะ จนกระทั่งประมาณเที่ยงคืนครึ่งจะโทรศัพท์ไปหาลูกชายเพื่อจะอวยพรวันเกิดฮะ
ครบรอบวันเกิดพอดี
เฮ้ย นี่มันเหลือเชื่อมากวันเกิดคือยี่สิบสาม
คือวันที่เสียชีวิตค่ะ
ก็คือวันที่โดนฆ่า
ค่ะ
พี่สาวก็ตายยี่สิบสามอีกฮะวันเดียวกันหมดเลยแล้ววันเกิดไมโลแล้วลูกมาตายตอนนั้นตัวเองแปลกใจมากคือไหมจะโทรไปหาลูกคุณผู้ชมฟังดีๆนะฮะปรากฏโทรไปปุ๊บเนี่ยเห็นบอกจะไปอวยพรวันเกิดแล้วหลังจากนั้นผลอยหลับ ที่แม่รู้ว่าลูกตายในวันเกิดคืออะไรไหมฮะอยู่ๆข้อความเด้งขึ้นมา หาแม่ใน Facebook บอกเป็นกำลังใจให้นะแม่แม่ก็งงพวกเธอมาเป็นกำลังใจอะไรให้ฉัน
ค่ะ
ในวันเกิดลูกมีบางคนบอกสู้ๆนะแม่แม่ยิ่งงงอยากจะให้แม่ไปสู้กับใคร
อืม
มีบางข้อความบอกว่าเสียใจด้วยนะ
ค่ะ
แม่เริ่มเอะใจแล้วฮะทำไมเพื่อนส่งข้อความแบบนี้มาเยอะว่าเสียใจด้วย จนในที่สุดมีคนโพสต์อาลัยน้องว่าน้องตายแล้ว
ค่ะ
แม่เลยบอกว่าไม่รู้แม่จะต้องทำยังไงวันเกิดลูกคือวันตายลูก แล้วที่สำคัญปีนี้ลูกชายตาย
ค่ะ
ปีหกสิบลูกสาวก็ตายยี่สิบสามเมษายนเหมือนกันแม่ยอมรับนะครับว่าแม่คิดถึงทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาวชีวิตของแม่เสียใจมากทำใจไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสอวยพรลูกเลยเพราะอย่างที่บอกจะโทรไปแต่โทรไม่ติดแล้วแม่ผล็อยหลับและก็ขาดกันแบบนิรันดรลองฟังเสียงคุณแม่หน่อยครับ
ก็ถือว่าโหดร้ายที่สุดแล้วค่ะ ญาติทางนี้เขาเป็นผู้ช่วยเขาก็โทรไปบอกว่า น้องเขาจะกลับบ้านแล้วแล้วรถเขาเสีย รถเขาเสียเขาเลยเอาไปฝากบ้านเพื่อนบ้านไว้เขาค่ะ แล้วเขาก็เลยขอซ้อนท้ายเพื่อนมาค่ะเขาก็คือไม่น่าจะมีเรื่องกันตามที่ดูเหตุการณ์เนาะก็จะให้ดำเนินคดีถึงที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าจะถามแม่ว่าอโหสิกรรมให้เขาไหมก็อโหสิแต่ว่าก็ขอคงคงกฎหมายก็ตามกฎหมายเนาะค่ะแม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเพราะว่าทำกับลูกแม่รุนแรงขนาดนี้เนาะก็อยากให้ลูกไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าไปอยู่กับพี่สาวเขาเนาะไปสู่ภพภูมิที่ดีถ้าแม่จะอวยพรวันเกิดมันก็ไม่ทันแล้วก็ไม่รู้จะอวยพรยังไงเนาะก็ได้แต่ภาวนาให้ลูกไปเป็นเทวดาบนสวรรค์เนาะค่ะเมื่อเจอภพภูมิที่ดีไปเป็นเจอพี่สาวเขาบนสวรรค์พี่สาวเขาถ้าจะมาหาเขาพาเขาไปวันเดียวกันเนาะค่ะคิดถึงทั้งสองคนล่ะค่ะก็ถือว่า
คุณผู้ชมครับแล้วแม่เสียลูกสองคนน่ะโอ้โหใจแบบแหลกลานไปเลยประเด็นคือเห็นบอกตำรวจมีการจับกุมตัวผู้ต้องหาแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเบื้องต้นแจ้งห้าข้อหาเห็นบอกเป็นสองพี่น้องด้วยนะฮะที่น่าจะยิงใส่ไมโลโดยเบื้องต้นเองเนี่ยจากการตรวจสอบเป็นรุ่นพี่ของน้องไมโลเล่าว่าปมสาเหตุเป็นเพราะเด็กอีกหมู่บ้านหนึ่งอาจจะไม่พอใจกลุ่มพวกเราที่ไปงานวัดแต่ยืนยันว่าไมโลไม่รู้ไม่เห็นไมโลเนี่ยเหมือนกับโดนลูกหลงครับคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญก็คือเชื่อว่าไม่ใช่แค่สองคนที่โดนจับใช่ไหม
ค่ะ
มันน่าจะมีมากกว่านี้มีเสียงรุ่นพี่นะครับลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
มันมีรถน้องผมเสียอยู่หน้าวัดคันหนึ่งแล้วก็ค่อยเข็นไปจอดในบ้านผู้ก่อเหตุในหมู่บ้านของผู้ก่อเหตุนั่นแหละครับ จอดแล้วก็ขี่รถออกมาได้แป๊บเดียวเองครับเขาดักยิงดักดักยิงแล้วก็โยนขวดโยนไม้โยนอะไรมาใส่พวกผมอ่าแล้วพวกผมก็โดดลงแล้วเขาก็วิ่งหนีครับแล้วก็ผมก็มองไปเห็นน้องชายผมโดนยิง ตอนนั้นน้องชายไม่มีสติแล้วครับ พูดอะไรก็ไม่ได้ ก็พากันพาพาน้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ขับรถออกกันไปเลยครับไม่ได้ตีอะไรกันไม่ได้มีอะไรกันใช่ครับแล้วก่อนตอนพวกผมจะกลับบ้านนะครับเขาออกมาก่อนพวกผมประมาณชั่วโมงหนึ่งพวกผมเห็นแล้ว ก็อยากให้คนที่ยิงครับกับคนทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ในนั้นให้มามอบตัวนะครับ
เชื่อว่ามีมากกว่าสองคนไหมเพราะตำรวจ
มา มีมากกว่าสองครับเพราะว่าผมเห็นผมเป็นคนจับรถมอเตอร์ไซค์น้องคนใดคนหนึ่งหันไปแล้วเจอวิ่งเต็มเลย เห็นวิ่งเต็มเลยเพราะว่าตอนโยนไม้โยนขวด
คุณผู้ชมฮะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องไมโลด้วยก็แล้วกัน